จิตเป็นสมบัติสำคัญในตัวเราที่ควรได้รับการเหลียวแลด้วยวิธีการรักษาให้ดีควรสนใจลรับผิดชอบต่อจิตอันเป็นสมบัติที่มีค่ายิ่งของตนวิธีที่ควรกับจิตโดยเฉพาะก็คือการภาวนาฝึกภาวนาในโอกาสอันควรตรวจดูจิตว่ามีอะไรบกพร่องและเสียไปจะได้ซ่อมสุขภาพจิต นั่งพินิษพิจารณาดูสังขารภายในคือความคิดปรุงแต่งของจิตว่าคิดอะไรบ้างมีประโยชน์สาระอะไรหรือไม่คิดแต่หาเรื่องหาโทษขนทุกข์มาเผาตนอยู่นั่นพอรู้ผิดถูกของตัวเองบ้างหรือเปล่าพิจารณาสังขารภายนอกว่ามีความจเจริญขึ้นหรือจเจริญลงสังขารมีอะไรใหม่หรือมีแต่ความเก่าแก่ชลาหลุดไป พยายามเตรียมตัวเตรียมใจเสียแต่เวลาที่พอจะทำได้ตายแล้วจะเสียการให้ท่องในใจอยู่เสมอว่าพวกเรามีความแก่เจ็บตายอยู่ประจำตัวทั่วหน้ากันในปีพุทธศักราช2473หลังออกพรรษาหลวงปู่ฟัน่นร่วมเดินทางไปกับหลวงปู่อ่อนกระทั่งถึงบ้านจีด อำเภอหนองหารจังหวัดบุดรธานีหลวงปู่อ่อนท่านได้รับข่าวว่าพี่สาวของท่านป่วยหนักอยู่ที่บ้านดอนเงินอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีท่านจึงขอแยกทางเพื่อเดินทางไปเยี่ยมพี่สาวโดยให้หลวงปู่ฟัน่นพักที่บ้านจีดโดยลำพังและที่บ้านจีดนี้มีตาประขาวผมยาวคนหนึ่งชื่อไทยสุข ได้ยัติคำสอนขึ้นมาเองใช้ชื่อเรียกว่าทำต่อไก่โดยได้เปล่าประกาศบอกกับชาวบ้านว่าเขาได้ค้นพบของดีเพื่อจะนำมาช่วยพี่น้องให้บรรลุธรรมได้แล้วหากท่านผู้ใดประสงค์อยากจะบรรลุธรรมเห็นธรรมแล้วก็จงจับไก่หนุ่มไก่สาวมาให้เราคู่หนึ่งเราจะทำให้ท่านได้บรรลุธรรมของดีจริงๆ โดยที่ท่านทั้งหลายไม่ต้องไปทําอะไรให้ยุ่งยากเอาไก่มาให้เราแล้วให้กลับไปอยู่บ้านเฉยๆก็จะบรรลุธรรมขึ้นมาเองพวกชาวบ้านที่ไม่ดูเท่าทันได้ฟังดังนั้นก็เชื่อเนื่องจากชาวชนบทไม่ค่อยมีการศึกษาเท่าไหร่และไม่มีประสบการณ์ในด้านต่างๆใครพูดอะไรก็เชื่อไปหมดจึงเข้าใจว่าเป็นความจริงเชื่อว่า ตาประขาวไทยสุขนั้นเป็นพวกทรงศีลทรงธรรมประจำใจจึงได้พากันเชื่อและให้ความเลื่อมใสผู้อยากเห็นธรรมและอยากบรรลุธรรมทั้งหลายต่างพากันนำไก่ไปให้ตาประขาวไทยสุขคนละคู่คนละคู่เป็นจำนวนมากหลวงปู่วันมาเจอเข้าเห็นพฤติการไม่ค่อยดีเป็นการหลอกลวงประชาชนเช่นนั้นท่านรู้สึกสงสารชาวบ้าน ผู้รู้ไม่เท่าทันเล่เหลี่ยมของตาประขาวเจ้าเล่จึงได้เรียกตาประขาวไทยสุกมาอบรมสั่งสอนให้มีความรู้สึกสำนึกตนแล้วยอมสารภาพผิดเลิกประพฤติปฏิบัติในการประกอบอาชีพทางทุจริตต่อไปนอกจากจะเป็นบาปเป็นกรรมแล้วยังจะทำให้พระศาสนาเสื่อมอีกด้วยตาประขาวไทยสุกยอมเสียเมื่อไหร่เถียงชดชดชดช เพราะเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้องจึงไม่ผิดตนเองไม่ได้บังคับชาวบ้านให้เชื่อพวกเขามีความศรัทธามีความพอใจแล้วจับไก่มาให้แกเองด้วยความสมัครใจดังนั้นทำต่อไก่ผิดตรงไหนกันแล้วยังได้ยกเอาธรรมของแกที่ยติขึ้นมาเองเป็นสารณะที่พึ่งสี่อย่างคือกุฏถังพุทธังธรรมังสังขัง สารนังคฉามิตาประขาวไทยสุกยังโอโ้อวดว่าสารณะของแกดีกว่าของหลวงปู่เสียอีกเพราะสารณะของหลวงปู่มีเพียงที่พึ่งสามอย่างคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เท่านั้นจะสู้ขงเขาได้อย่างไรหลวงปู่ฟันจึงตั้งคำถามตาประขาวไทสุขว่าเอาละ่ะในเมื่อแกว่าสารณะของแกดีอยากจะถามว่า กุดถมมังหมายถึงอะไรเป็นสาระพึ่งได้หรือไม่ตาประขาวไทยสุขตอบคำถามของหลวงปู่ไม่ได้จึงเอาแต่ทำท่าอึกอัดอึกอักตอบออกมาแบบเสียไม่ได้ว่ากุดถมมังหมายถึงอะไรไม่รู้แต่รู้แต่ว่าดีเท่านั้นเองกุดถังหมายถึงอะไรไม่รู้แต่รู้แต่ว่ามันดีกว่าเท่านั้นเองแต่ไม่ทราบว่าดีแบบไหนอย่างไร ประขาวหมดปัญญาที่จะตอบจึงได้ขอให้หลวงปู่อธิบายให้ฟังคราวนี้เป็นโอกาสที่หลวงปู่จะสอนให้รู้จักสำนึกกุดถังนั้นนะโยมจำให้ดีนะและท่องให้ขึ้นใจที่โยมว่ากุดถังดีเงอโยมรู้แล้วจะรับว่าเป็นของดีและดีกว่าธรรมของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าโยมจะรับเอากุดถังไหม กุฏถังคือโรคร้ายชนิดหนึ่งมันเกิดกับร่างกายของคนบางคนหรือหากจะพูดให้ชัดๆก็คือโรคเรื้อนโยมจะเอาโรคเรื้อนมาเป็นสนารณะที่พึ่งได้หรือโรคนี้หากเกิดกับผู้ใดแล้วมิได้ทําให้ผู้นั้นมีความสุขกายสบายใจแต่ประการใดเลยมันตรงกันข้ามมีแต่คนังเกียดและยังได้รับความทุกข์ทรมานไปจนวันตาย ตาพระขาวยังดึงดันไปน้ำคุณคุณว่าปูที่นับถือแค่พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นั้นได้ตายไปหมดแล้วถ้าถือสี่อย่างแล้วจะไม่ตายถึงตายไปพระอินท์ก็จะใช้ให้เทวดาเอาสวิงตองคำมาตักเอากระดูกมารวมกันเข้าแล้วเอาน้ำจากน้ำเต้าทองมาลดชุบชีวิตให้ฟื้นคืนมาแล้วพาตัวขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า หลวงปู่ฟัน่นพยายามยกเหตุผลให้ฟังถาประขาวก็ยังไม่ลดละทิฐิของตนโดยยกเอาคาถาภาวนาของแกขึ้นมาอ้างว่าดีและวิเศษไม่มีใครสู้ได้ด้วยคาถาของตาประขาวไทยสุขดังนี้ทุสะนะโสโมนะสาธุคาถาบริกรรมแปดอักษรนีด้ดีอย่างมหศัศจรรย์เลยทีเดียว หลวงปู่ได้ฟังคถาที่แกยกมาอ้างจึงได้แปลให้ตาประเขาผู้โง่งมแต่อวดรู้อวดฉลาดฟังว่าโยมคำว่าทุสะนะโสเป็นคถาของเปรตสีตนที่ตายตกไปนรกที่ชื่อว่าโลหะกุมผีโดยมีความร้อนเดือดพล่านด้วยน้ำจากกระทะทองแดงอยู่ตลอดเวลาจากนั้น หลวงปู่ได้ยกเรื่องของเปรตสีตนขึ้นมาเล่าให้ฟังว่าเปรตสีตนนี้เมื่อคราวเป็นมนุษย์ได้เกิดเป็นลูกเศรษฐีมีทรัพย์มากและในเมืองนั้นมีตระกูลเศรษฐีอยู่สี่คนเศรษฐีแต่ละคนต่างก็มีลูกชายอายุรุ่นราวข่าวเดียวกันทั้งสี่คนรักกันมากไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดทำอะไรก็ทำด้วยกันลูกเศรษฐีทั้งสี่คน มีรูปร่างหน้าตาหล่อเลาเอามากๆทําให้บรรดาสาวๆที่ได้พบได้เห็นต่นางเกิดความรักใคร่ในรูปร่างของหน้าตาอันเป็นสมบัติประจําตัวรวมทั้งทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองและแก้วแหวนมีมากมายอีกด้วยทั้งสี่หนุ่มอาศัยความเป็นหนุ่มรูปงามเป็นที่หลงไหลของบรรดาอิสตีทั้งหลายต่างทอดกายถวายตัวเป็นนางบำเรอกาม โดยไม่เลือกว่าจะเป็นลูกเขามีใครพวกเขาสนองปัญหาราคาให้ทั้งนั้นพวกเขาทั้งสี่คนต่างประพฤติผิดศีลข้อสามข้อกามเมสุมิชฉาจาระมาอย่างโชคชนจนเป็นนิสัยเมื่อตายไปทั้งสี่ก็ไปตกนรกชื่อว่าโลหะกุมพีต้องไปว่ายอยู่ในกระทะต้มทองแดงจนละลายเป็นน้ำเลือดพ่านตลอดเวลา ัตว์นรกทั้งหลายที่ตกลงไปในกระทะทองแดงนี้จะจมอยู่ในกระท่านี้ถึงแปดหมื่นปีนอนพลิกคว่ำพลิกหงายจมลงไปนานถึงแปดหมื่นปีจึงจะโผล่ขึ้นมาได้ครั้งหนึ่งสัตว์นรกทั้งสี่ตนได้สำนึกผิดต้องการร้องประกาศผลกรรมของตนให้ปรากฏเพื่อมิให้คนอื่นเอาเยี่ยงเอาอย่างปรากฏว่าแต่ละตนกล่าวได้เพียงคนละคำ จะต้องจมลงไปทิ้นทุรนทุรายอีกแปดหมื่นปีแล้วใช้เวลาอีกแปดหมื่นปีให้ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำทองแดงเพื่อประกาศคำต่อไปได้คาถาที่เปรตกล่าวได้ตนละคำนั้นก็คือทุตนที่สองสะตนที่สามนะและตนที่สี่ว่าโส ว่าได้ตนละคำแล้วจมลงไปในก้นกระตะถ้าบาปก,กรรมของสัตว์เหล่านั้นที่ทำไว้ยังไม่สิ้นตาบใดสัตว์เหล่านั้นก็ยังไม่ตายตาบนั้นเพื่อจะได้เสวยทุกทรมานด้วยกรรมชั่วที่ตัวเองได้ก่อกรรมทำไว้ตาประขาวไทยสุขแม้จะฟังหลวงปู่ฟั่นเทศให้รู้ถึงความหมายของทุกสัตว์โสไม่ใช่ของดีแต่ประการใด แต่มันก็เป็นคาถาของสัตว์นรกหรือจะเรียกให้ถูกต้องก็คือคาถาหัวใจเปรตตาประขาวไยสุขผู้หัวดื้อและสมุนบริวารก็ยังดื้อรั้นว่าเป็นสิ่งดีและถูกต้องสอนคนโง่ก็เข้าใจยากหน่อยก็คงไม่แตกต่างไปจากการเป่าปีใส่หูคว,วายชั้นใดก็ชั้นนั้นซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของการสอนคนโง่ แต่อวดตัวว่าเป็นผู้ฉลาดนั้นสอนยากยิ่งกว่าเข็นคกขึ้นภูเขาทว่าหลวงปู่ท่านก็พยายามเปิดตาของพวกเขาให้รู้ให้เห็นดวงธรรมอันแท้จริงต่อไปไม่ยอมถอยท่านจึงได้อธิบายเป็นคำๆค,คำต่อไปดังนี้คำว่าทุแปลว่าชั่วสัตว์นรกตนที่หนึ่งโผล่ขึ้นมาอ้าปากอยากจะประกาศให้ทราบ ผลของกรรมชั่วที่ตนเองได้ทำไว้เมื่อคราวที่ยังมีชีวิตเป็นมนุษย์ลูกชายของเศรษฐีว่าความชั่วของเราได้ทำเอาไว้แล้วหนอเราจึงได้ตกนรกทุกทรมานอยู่ในนักขณะน,นี้แต่โผล่ขึ้นมาพูดได้เพียงคำเดียวก็จ้องจมลงไปก้นหม้อกระทะทองแดงและต่อไปก็เป็นคราวของสัตว์นรกตนที่สอง ได้กล่าวออกมาเพียงคำเดียวเช่นกันว่าคำว่าสาแปลว่าเราจะพ้นจากทุกข์ได้อย่างไรเพราะความดีเราไม่ได้เคยสร้างไว้เลยเราทำแต่คำชั่วก่าวคำเดียวสะแล้วก็จะจมดิ่งลงไปในก้นกระถาและในข่าวต่อไปก็เป็นเพลดตนที่สามว่านะต้องการประกาศว่าเมื่อเราได้พ้นจากนรกแล้ว เราจะไม่ทำกรรมชั่วทุจริตกรรมมิจฉาจารอีกต่อไปสัตว์นรกตนที่สี่ว่าโสต้องการประกาศว่าเรานั้นถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งจะทำแต่กรรมดีให้ทานฟังธรรมจำศีลภาวนาอย่างเต็มที่จนตลอดชีวิตเป็นอันว่าสัตว์นรกทั้งสี่ตนกล่าวคาถาได้เพียงตนละคำ ก็ต้องจมลงไปในขุมโลหะกุมพีนรกต้องนอนดิ้นทุรลนทุลายด้วยความเจ็บปวดอีกสิบหกหมื่นปีจึงจะได้โผล่ขึ้นมาอีกครั้งหลวงปู่ฟัน่นอุตสาเทศและแปลเป็นคำๆให้ฟังอย่างแจ่มแจ้งแต่ตาประขาวไทยสุขและพักพวกก็ยังยืนยันว่าพวกตนทำถูกไม่อาจจะเลิกล้มทำต่อไก่ได้เจ็ดวันเต็ม ที่หลวงปู่ฟัน่นหลวงปู่อ่อนและหลวงปูก่กูได้ช่วยกันตอบคำถามของตาประขาวและบริวารที่ซักถามข้อสงสัยไม่ว่าเขาจะยกปัญหาข้อใดขึ้นมาถามประหนึ่งเป็นการลองภูมิหลวงปู่ทั้งสามก็สามารถแก้ข้อปัญหาทุกข้ออย่างเป็นขั้นเป็นตอนมิได้ติดขัดแต่ประการใดจนทำให้ตาประขาวต่อไก่ไทยสุก และคณะบริวารค่อยอ่อนลงและยอมรับในที่สุดพร้อมทั้งสารภาพว่าทำต่อไก่เป็นเรื่องที่คิดขึ้นมากันเองเพื่อเป็นแนวทางในการทำมาหากินผมและพวกยอมรับว่าพระธรรมของหลวงปู่ฟันเทศสอนนั้นถูกต้องทุกประการทำให้เกิดความรู้สึกตาสว่างและและอายต่อการกระทำของตนเองตั้งแต่นี้ต่อไป วกผมทั้งหมดจะตั้งใจปฏิบัติธรรมตามคำแนะนำของท่านอาจารย์ทั้งสามหลวงปู่ฟันเมื่อรู้ว่าตนเองเอาชนะทิฏฐิของตาประขาวทำต่อไก่ไทยสุกแล้วก็เริ่มลุกต่อไปคือเมื่อท่านเห็นว่าผมของตาประขาวนั้นสกปรกรกรุงรังและยาวไม่ดีต่อสุขภาพจึงสั่งให้ตัดออกแรก,แรก ตาบะขาวไม่ยอมตัดทิ้งเพราะอ้างว่าหากตัดผมทิ้งเสียจะทำให้ป่วยถึงตายได้เพราะความเชื่อนี้จึงไม่ยอมตัดเพราะกลัวตายหลวงปู่อ่อนที่นั่งสนทนาอยู่ด้วยจึงได้พูดรับรองว่าไม่ตายหรอกตัดไปเถอะท่านไม่ยอมให้ตายง่ายๆหรอกเมื่อหลวงปู่อ่อนรับรองแข็งขันตาประขาวทำต่อไก่จึงยอมให้ตัด และเมื่อตัดทิ้งไปแล้วทำให้หน้าตาของตาประขาวสดใสดูดีกว่าเก่าเยอะรูปร่างหน้าตาสดใสแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมไม่ตายอย่างที่ตนเองเคยหลงเชื่อมาเป็นเวลานาน,านก็เป็นอันว่าหลวงปู่ฟั่นอาจาโรสามารถเอาชนะทําต่อไก่ตาประขาวไท้สุขด้วยเหตุและผลไม่ยืนยันจนสิโลลาบหมดทางต่อสู้จึงน้อมรับ ในปฏิปทาความรู้ความสามารถของหลวงปู่ทั้งสามรวมทั้งเหล่าบริวารยอมออกมาฟังธรรมรับคำแนะนำคำสั่งสอนเพิ่มขึ้นทุกวันย้อนหลังไปเมื่อ80ปีก่อนนู้นยารักษาโรคยังไม่แพร่หลายไปสู่ชาวชนบทหรือชาวป่าที่อยู่ไกลปืนเที่ยงคนที่เป็นโครคภัยไข้เจ็บต่างๆ จึงต้องอาศัยยากลางบ้านคือฝนลากไม้รักษาหรือไม่ก็ต้นไม้ที่ใช้เป็นยาสมุนไพรมาต้มมาทาแล้วแต่โรคมีทั้งหายและไม่หายบางคนก็เป็นไข้ป่าสมัยก่อนการรักษาจะยากพระทุดงหรือพระกรรมฐานท่านจะบำบัดอาการโรคร้ายต่างๆที่เข้ามาคุกคามชีวิตและร่างกาย ด้วยการเจริญภาวนาและหาสมุนไพรามาต้มฉันแต่หลวงปู่ฟัน่นท่านอาศัยวิธีภาวนาเอาชนะโรคร้ายมาแล้วหลายครั้งมีอยู่คราวหนึ่งขณะที่หลวงปู่ฟัน่นพำนักอยู่ที่บ้านจีดอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเมื่อปลายปีพุทธศักราช2,473ได้มีโยมผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นโรคไอเลื้อลังมาเป็นเวลานานวันนั้นเธอมานั่งฟังเทศและเจริญภาวนาด้วยตั้งแต่เข้ามานั่งเธอไอแครกแครกแครกแครไม่หยุดหลวงปู่สังเกตมานานจนอดสงสารไม่ได้ท่านจึงได้ถามผู้หญิงคนนั้นว่าโยมเป็นไอทำไมไม่ไปหาหมอรักษาจะได้หายเธอได้ตอบหลวงปู่ว่า ไปรักษามาหลายแห่งแล้วมันยังไม่ยอมหายสักทีเลยเจ้าค่ะคำตอบของหญิงสาวผู้นั้นทำให้หลวงปู่เกิดสงสัยว่าเธอเป็นอะไรกันแน่ถ้าเป็นโรคไอธรรมดาก็น่าจะรักษาได้ไม่ยากแต่ถ้าเป็นโรคเวรโลคกรรมคงแก้ด้วยยารักษาคงไม่ได้กรรมต้องแก้ด้วยการเจริญภาวนาหลวงปู่ท่าน ได้เก็บเอามาพิจารณาคู่หนึ่งก็ทราบว่าโรคไอของเธอนั้นเกิดจากกรรมเก่าที่ได้เคยทำไม่ดีไว้แต่ชาติปางก่อนตามมาสนองในชาตินี้เธอจึงไอไม่หยุดรักษาด้วยยาไม่ยอมหายแต่จะหายด้วยอนุภาพพลังจิตภาวนาแล้วแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรซึ่งเจ้ากรรมนายเวร รับเอาบุญกุศลครั้งนี้ไปแล้วก็จะกลับมาผ่องแผ้วในจิตกลายเป็นมิตรกับเราหลวงปู่ฟันได้นแนะนำหญิงสาวคนนั้นว่าที่โยมเป็นโรคไอจนท้องหดท้องแข็งในขนาดนี้นั้นหาได้เกิดจากโรคไอธรรมดาไม่แต่มันเกิดจากโลกกรรมโลกเวรแต่อดีตชาติถ้าจะให้หายโยมจะต้องตั้งจิตอธิษฐาน นั่งเจริญภาวนาให้จิตสงบเป็นสมาธิแน่วแน่เป่ากายเป่าใจจิตจำสใสปลอดโปร่งแล้วแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรที่โยมเคยทำกับเขาไว้ตั้งแต่าชาติปางก่อนถ้าโยมทำได้อย่างนี้แล้วรับรองว่าหายแน่นอนในเวลาต่อมา โยมผู้หญิงคนนั้นได้ปฏิบัติตามที่หลวงปู่แนะนำด้วยจิตที่ชื่นชมยินดีเลื่อมใสพอใจต่อการทำความเพียรภาวนาอยู่ในระยะเวลาหนึง่งปรากฏว่าอาการไอที่เป็นเชื้อ้ายในตัวของเธอเป็นเวลานานได้หายไปอย่างน่าอัศจรรย์